วันนี้เสนอตอนออกจากภูตะวันแคมปิ้ง วันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม พศ 2567 เดินทางกลับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in
แผนการคือขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอาบน้ำอยู่ที่หน้าห้องอาบน้ำเลยครับ ห้องอาบน้ำเนี่ยสองห้องแรกเป็นห้องน้ำผู้ชายสองห้องถัดมาห้องน้ำผู้หญิง ห้องที่ห้าคือห้องขวาสุด ห้องอาบน้ำครับ
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
ได้เวลากลับ2 โมงเช้าวันที่ 29
แล้วปู่อยู่ไหน
ไร่ภูตะวัน
แล้วรถอะไร
แฟนคลับจะมาเที่ยวก็มีของมาขายอยู่นะครับ มีน้ำมีมาม่า <laughs> เบียร์ช้างเบียร์ลีโอด้วย <laughs> ตอนเย็นมีเตา ตอนนี้อยู่ที่จุดบริการนะครับ ตอนเย็นมีเตามีถ่านให้ด้วยหมักเนื้อมาจากบ้านเลย <laughs> น้ำแข็งฟรีครับ <laughs> น้ำแข็งฟรีปลั๊กไฟฟรีอีก บริการดี ท่านใดไม่ไหวนะครับมานอนตรงนี้ได้ ทำที่นอนไว้ให้ โอเค ก็กลับไปตั้งหลักอีก เดี๋ยวต้องหา tarp อีก tarp กับ เต็นท์ต้องการน้ำกันฝนได้ เดี๋ยวต้องกลับไปคิดดูอีกทีนะครับ